สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ เล่นกันในโหมดไม่รู้จบตาย Endless Days นั่นเองครับ แล้วก็เป็นคืนที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าคืนที่ สามร้อย นั้น จะมีอะไรดำเนินการต่อ skin ที่ใช้ก็เป็น skin กระดูกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาตายจะได้มี unit ที่เป็นผีผุดผุดขึ้นมาช่วยเรานั่นเอง อย่างน้อยก็ไม่ตายเปล่า เอารั้วออกมาเสมอ เยี่ยม ลุย คืนที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มี Spearton เจ็ด แล้วก็ Merlic สาม นะครับ ฝั่งนู้นผุดครับ ผุดขึ้นมากันแล้วครับผม สั่งลุยครับ Spearton สู้ๆ เอ่อไคไรเดอร์ก็ตีให้เขากระเด็นกลับหลังไปครับ อย่าให้เขาเข้ามาใกล้แล้วโอ้โหมันตี Merlic เราทีเดียว ตายเลยครับผม โอ้โห Merlic ที่เราอุตส่าห์สร้างขึ้นมาเมื่อคืนที่แล้วครับ Merlic ตายสองเลยเหรอ โอ้โหตายสองบ้าบอโหเราบุกกันมาเร็วมากครับ เราไม่สนแล้วครับ ตอนนี้เราก็ลุยอย่างเดียวเหมือนกัน ผุดกันขึ้นมาอีกทำไมมันทั้งผุดทั้งอะไรกันเยอะแยะนักหนาครับ ดูบ้านเรานิดนึง บ้านเราก็ยังปลอดภัยอยู่ ไคไรเดอร์เราก็พยายามผุดผีต่อไปครับ เอาเลยซอมบี้หินยักษ์ เอาโล่ฟาด เออ มันจะได้ stun ครับ กระเด็นไปไหนเราก็ไม่รู้นะโอ้ตายกันระนาว แล้วก็เหลือโมโรไคหน้าบ้านนะครับ เอ่อ เดสตายไปแล้วมั้งเมื่อกี้นี้พี่อาร์มได้ยินเสียงโออาอานะครับ หันหลังกลับมานิดนึง แล้วตีให้กระเด็นกลับหลังแบบเมื่อกี้นี้ครับ โอเคเยี่ยมใช้ได้ เออ นั่นแหละโมโรไคได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากโดน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกับปะพุ่งพุ่งใส่ เออ เราเป็นผีผุดที่พุ่งได้นิดหน่อย ปลื้บ เออ นั่นแหละ ไม่น่ารอดนะพี่อาร์มว่าโอเคจบไปก่อน เสีย Merlic ไปสามอะครับ ไม่ใช่อะไรที่ดีเท่าไหร่นะการเสีย Merlic สามตัวสามคนเนี่ย คืนที่สองร้อยเก้าสิบสองเป็นอะไรที่สาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ฝั่งเขาว่าไง ฝั่งเขาอ่าคราวนี้มาเป็นผีเดินแล้วก็มีเดดยักษ์ผีเดินยักษ์อยู่ข้างล่างนะครับ กลับเข้าบ้านดีกว่าครับ เฮ้ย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 เป็นผุดเป็นผุด พยายามรักษาไคไรเดอร์เอาไว้ อย่าให้เขาตายเด็ดขาด เรายิ่งไม่มี Merlic Merlic หายไปแล้วครับ อย่าบอกนะ Merlic ตายอีกแล้วเหรอ Merlic หมดครับผม โอ้โห มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้น คราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าการต่อเป็นการต่อสู้ที่ไม่มี Merlic มา heal ให้แล้วนะครับ จากนี้ต้องระวังตัวอย่างดี หรือพี่อาร์มจะซื้อ Merlic มาเพิ่มดี ซื้อมาอีกก็น่าจะตายอีกเนาะ พี่อาร์มไม่ซื้อดีกว่านะครับ เบื่อที่สุดเลยผีผุดผีพุ่งเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะผุดขึ้นมาตรงไหน มันทำให้เรารับมือลำบาก โอ้โห ฝั่งเขามากันเยอะมากครับ มีทั้งผีเดินและผีพิษ ชืบอีกทีนึง โบบากันเข้าไปตีกันโบบาครับ เออ นั่นแหละ กระเด็นกลับหลังไปบ้างอะไรกันบ้าง ร่วงเป็นมะม่วงครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับผม ถอยหลังกลับมานิดนึงครับ แล้วก็กระโดดใส่ครับ เออ นั่นแหละ ถ้าเรากระโดดใส่ก็จะไปโดนผีพิษข้างหลังนะครับ ผีพิษมันยืนอยู่ เขาเรียกว่ายืนอยู่หลัง หลังรั้ว เราตีไม่ถึง ทั้งๆที่แค่เอื้อมมือไปก็ถึงแล้ว เราก็เข้าๆออกอยู่อย่างนี้แหละครับ ให้เขาตีกันไป เออ นั่นแหละ ไม่รอด เรียบร้อย คืนที่สองร้อยเก้าสิบสาม Merlic ศูนย์แล้วครับ Spearton เจ็ด Merlic ศูนย์ครับ ฝั่งเขาเป็นผีเดินผีคลาน นั่นไงมาอีกแล้วครับ ผีผุดครับผม ตีให้มันกลับไปนั่นแหละ โอเค ถอยกลับมาได้ถอยกลับมาได้เพราะว่าเรามีผีผุดแล้วเราก็ต้องพยายามอย่าให้ Spearton ตายด้วยนะครับผุดอันหน้าบ้านเราอย่างนั้นหรือ ผุดขึ้นมาอีกเออนั่นแหละวันนี้ฝั่งเขามีมาเป็นโมโรไคแล้วก็ซอมบี้ Spearton dead นะครับเราก็โจมตีพวกโมโรโคโมโรไคไปก่อนครับโมโรไคมันก็บางนะไม่ได้หนามากนะครับ มันก็ทำให้เราโจมตีเขาเลือดไหลเป็นน้ำอยู่เหมือนกันแต่ว่าซอมบี้ Spearton dead นี่เขาเลือดเยอะนะครับลำบากที่จะฆ่าเหมือนกันแต่ถ้าฆ่าได้ก็จะดีมากนะครับเพราะมันจะทำให้เราจบคืนได้แบบง่ายๆไวๆนั่นเองเออตายไปแล้วครับซอมบี้ Spearton dead นะครับซอมบี้ Spearton ยักษ์พี่อาร์มว่าไม่น่าไม่น่าฆ่าซอมบี้ Spearton สองตัวนั้นได้หรอกแต่ถ้าเป็น unit ตัวอื่นธรรมดาธรรมดาพี่อาร์มว่าฆ่าได้ตายกันไหมครับมีกระเด็นกลับหลังไหมเอ่ยเอ่อซอมบี้ Spearton มันหายไปตัวหนึ่งครับมันกระเด็นกลับหลังหรือว่ามันตายโอ้กระเด็นกลับหลังครับ ไม่มีอะไรแค่กระเด็นกลับหลังมาโถเอ้ย เรียบร้อย คืนที่สองร้อยเก้าสิบสี่ไวเหมือนโกหกครับไปไวเหมือนโกหกมันเป็นการโจมตีที่แบบนัวเนียมากโปปาโบบะ จบโบบาโบบะจบโอ้โหดูเขากะไม่ใช่กะดูเขาผุดใส่ขาเจ้า Spearton ของเราครับชืบโอเคผุดขึ้นมาอัดหน้ามี Spearton เราตายไปบ้างไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยังครบอยู่ยังเจ็ดคนอยู่ครับ แต่ฝั่งโน้นครับผีปลาพิษครับปลาพิษปลาระเบิด ปลาแรงเหลือเกินสองร้อยกว่าโคตรโหด dead boss สามตัวแล้วก็ซอมบี้ Spearton dead สาอ่าสองคนนะครับสองคนสองตัวนั่นเองแล้วมีอยู่ตัวหนึ่งนี้มาบุกถึงเกือบหน้าบ้านเราเลยตายไปก่อนเลยครับโอ้โหบุกโหดจัดใครบอกให้มาบุกถึงหน้าบ้านเราแบบนั้นก็ตายซะต่อให้ไม่บุกถึงหน้าบ้านเราก็ตายอยู่ดีครับเพราะว่าเราโหดเพราะว่าเราเถื่อนตายไปแล้วครับได้ยินเสียงโออาอายันกันหน้าบ้านครับมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเดิมๆ พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าถึง unit เขาจะมากันแบบแบบเขาเรียกว่าไงนะมาแบบเฉยๆเดิมๆใช่ไหม แต่เขามากันแบบว่าเยอะขึ้นและสร้างความปั่นป่วนให้เรามากขึ้นนะครับมันมีการมาผุด อัดขาเราบ้างอะไรบ้างที่หน้าบ้านเรานะครับมันเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเราจะแพ้อะไรแบบนี้นั่นเอง เราก็คงต้องหาทาง ป้องกันให้ได้แบบเต็มที่นะครับยัดหน้าเอ้ยเรียบร้อย จบคืนที่สองร้อยเก้าสิบห้าลุยกันต่อแบบตึงๆไม่รู้เขาจะมากันอีกไหมจะผุดอะไรไหมยังไงครับ พยายามอยู่ใกล้ๆ ไคไรเดอร์เอาไว้จะได้ช่วยกันได้ทันท่วงที จนกว่าไคไรเดอร์จะผุดเซตแรกโอเคผุดขึ้นมาแล้วครับเขาก็ผุดเป็นผีผุดเหมือนกันนะมีผีพุ่งด้วยครับโอ้ dead boss ครับผมซอมบี้ Spearton dead มากันเยอะแยะมากมายเราก็ลุยเลยไม่ต้องรอจัดไป โอ้โหตีกันแบบยับยับใครตายครับได้ยินเสียงอ้าครับน่าจะเป็นตัวซอมบี้ Spearton dead ที่อยู่ตัวหน้าตรงหน้าบ้านนะครับ เอ่อไอตัวที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็โดนตีกระเด็นไปหน้าบ้านแล้วโอเคตายไปอีกหนึ่งครับผม ทีนี้ก็เหลือ dead boss เนาะคืนนี้ก็จบเร็วอีกแล้วเหรอเนี่ยจบเร็วก็ดีแต่เราก็ อย่าอย่าไปเสียยูนง unit อะไรเพิ่มเติมครับ ไม่อยากเสีย Spearton แล้ว โอเคหวด หวดโอ้โหเขาไม่เป็นไรเลยครับเดินเฉยๆเลยครับเฉยๆใช่ไหมนั่นแหละเรายันหน้าบ้านครับโบ โอ้โหเลือดไม่ลดเท่าไหร่เลยอ่ะไม่เป็นไรเรายอมก็ได้คืนนี้ครับเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ้าวตายไปแล้วครับผมใครสั่งให้นายหันหลังล่ะเพื่อนโดนเข้าข้างหลังไปทีเดียวจบเลยคืนที่สองร้อยเก้าสิบหกมาลุยกันต่อครับมี skeleton อยู่กันแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้พี่ยามก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะมันเหลือกันแค่นี้อะเนาะ ดูนิดนึงโอ้โห skeleton ซอมบี้มากันล้นๆ พี่อาร์มไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ เราต้องรวมผีผุดไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อยให้เขาไปบุกพร้อมๆกันสัก สองสาม ชุดครับเอาละเดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆ โอ้โหรอไม่ได้แล้วพี่เข้ามาแล้วซอมบี้ skeleton อ่าเราพุ่งใส่ก่อนครับ ประเดิมด้วยการพุ่งชึบชึบชึบนั่นแหละพุ่งใส่โอ้โหพุ่งโหดมากการโจมตีครั้งแรกของผีผุดเขาจะพุ่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ดันเข้ามาจนถึงเกือบเกือบหน้าบ้านแล้วนะวันนี้ไม่มีพวกตัวใหญ่ตัวเดทเลยเหรอครับน่าแปลกเหลือเกินเพราะปกติหลังๆจะมีตัวเดทนะ บางด่านมีเดทบอส สามเนาะแล้วก็ซอมบี้ skeleton เดท สองอะไรเงี้ยเป็นตัวยักษ์ลุยลุยอย่างเดียวเราเอื้อมมือถึงอยู่ละ มันจะมีบางตัวกระเด็นออกนอกจอครับ damage ขึ้นแบบรัวๆบลึบ โอ้โหล้มกันเป็นแถวครับโอ้จบเลยครับทีนี้ กระเด็นออกนอกจอหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่น่ากระเด็นออกนอกจอนะน่านไงจบเลยครับ คืนที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดขออย่าให้มีผีผุดมาเป็นใช้ได้พี่อาร์มขอให้ไม่มีผีผุดทีไรมันผุดขึ้นมาทุกทีเฮ้ยแต่คืนนี้เงียบสงบแฮะมีแววว่าจะไม่ผุดนะครับ อ่าเราผุดก่อนฝั่งเขาเป็นไร ฝั่งเขาพุ่งครับรับศึกเลยครับเพราะว่าเขาจะพุ่งมาแบบโหดมากโอ้โห มีผุดด้วยมีทั้งพุ่งและผุดไป ลุย เซตที่สองผุดขึ้นมาทับหน้าเราเริ่มโจมตีกับเจ้าพวกผีต่างๆแล้วครับกระโดดใส่มันนั่นแหละครับ การกระโดดใส่คือเป็นการทำ damage ที่แรงสำหรับผีผุดนะโอ้โหตีกันยับครับ อย่างโหดอย่างเถื่อนอัมอัมอัมดูไม่รู้เรื่องแล้วครับว่าใครเป็นใคร แต่ที่แน่ๆมีโดนตีกันอยู่ข้างล่างตรงนู้นโบบาโบบา โดนโดนซอมบี้หินยักษ์เอาโล่หวดครับผมตายเลย โอ้โหดจริงๆทีนี้ก็มีซอมบี้ skeleton dead อยู่ตรงนี้นะครับโดนเราตีหัวโยกอยู่นะครับพี่อาร์มควรหันหลังหันหลังสักหน่อยดีไหมอ๋อกระเด็นออกนอกจอไปละ อาถอยหลังนิดนึงครับเออตายกันไปเลยเดินกันมาแบบโทรมๆแล้วก็ทำการกระโดดโจมตี อยากกระโดดโจมตีมันจะได้แบบแรงๆเออนั่นแหละ นั่นคือกระโดดไหมภาพมัน slow จัดโอ้ไม่ได้กระโดดกระโดดอะไรเลยครับผมไม่ได้ตรงได้ตีอะไรเลยเดินแม้เขาตีเฉยๆซะงั้นเออออกมานั่นแหละ เราจะได้หวดแบบเต็มๆอือหือนั่นแหละครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ อีกทีนึง ปื๊บไม่ตายด้วยกระเด็นออกนอกจออีกต่างหากเฮ้ย โอเคคราวนี้กระโดดฟลืบตายไหมครับเออตายต้องอย่างนี้สิคืนที่สองร้อยเก้าสิบแปด อี พี นี้นี่เหมือนกับว่าเป็นการเดินทางที่เหมือนจะง่ายๆนะครับแต่สำหรับพี่อาร์มแล้วมันก็ค่อนข้างจะสูญเสียเยอะอยู่ เมอริกหายไปสามครับแต่ว่าเรามีเพชรอยู่ สามพัน เพชรครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแตกเร็วมากรู้ว่าโอ้โหโดนดึงหัวไปอีกถอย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 กลับบ้านหน่อยโอ้โหสเปียร์ต้นตายครับสเปียร์ต้นตายอืมโอ้โหวันนี้พุ่งโหดครับวันนี้พุ่งโหดโม โมโรไคสองคนด้วยสองตัวด้วยวันนี้ ดึงหัวแล้วแบบง่ายๆได้ๆสบายๆกันไปเลยโอ้ยแต่ไม่เป็นไรนี่ใช่ป่ะเพราะว่าสเปียร์ต้นเรา ตอนนี้มันกองกำลังเราเริ่มต้นห้าสิบเต็มห้าสิบเราสามารถสร้างสเปียร์ต้นมาได้นะครับไม่มีปัญหาหรอก มันพุ่งกันมาโหดมากเลยนะคืนนี้นะครับแล้วก็โมโรไคตายยังครับน่าจะตายแล้วนะ เออหายไปแล้วครับนั่นน่ะเคียวกองอยู่กับพื้นสองอันนะครับก็คือโมโรไคสองคนนั่นเอง ตูมหายโอเคสเปียร์ต้นตายสองใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยครับตายสองจริงๆด้วยคืนที่สองร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหสเปียร์ต้นตายกี่ตัวตายสี่อ่ะ เอาเอาเอาเพิ่มมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทนที่จะเอาเป็นสเปียร์ต้นใช่ไหม เราก็เอาเป็นซอสหวานดีกว่าครับ ซอสหวานรับศึกครับผมคือเราต้องการแค่ใครก็ได้มารับ damage ตอนนี้ถึงจะเป็นซอสหวาดหรือว่าจะเป็นสเปียร์ต้นเนี่ยโดนทีเดียวก็เกือบตายนะครับโอ้โหมากันอีกแล้วครับเมื่อกี้ใครมาผุดอัดขาใครไรเดอร์ครับ มากันอีกแล้วมันพุ่งกันมาเร็วมากทุกคนถอยกลับบ้านเอาผีผุดรับศึกโอ้โห พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนตีกันตรงนี้ครับมี dead boss มาสองซอมบี้ skeleton dead หนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่ dead boss สามครับซอมบี้ skeleton dead หนึ่งแล้วก็โมโรไคหนึ่งโมโรไคทำไมมันไม่มีใครโดนมันไม่มีใครตีมเลยนะไอโมโรไคตอนนั้นนะอ๋อมันก้มหน้าอยู่โอเคโดนอยู่โดนอยู่โอเคครับใช้ได้ใช้ได้ แล้วมันก็จะมีไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ซอมบี้ skeleton dead ครับกระเด็นไปแถวหน้าบ้านเราอย่านะอย่าตีรั้วเรานะอย่าตีป้อมเรานะครับโอเคตายแล้วครับผมได้ยินเสียงโอ้อาอยู่นั่นไงตายแล้ว กลับไปดูหน้าหน้าบ้านเขาดีกว่าอ้าวโมโรไคก็ตายแล้วนี่ ตอนนี้ก็ยันกันอยู่หน้าบ้านเนาะเขาก็ตายกันเป็นแถวเลยนะครับไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้อะไรอย่างงี้เออทั้งแบบว่าทั้งโจมตีทั้ง เอาโล่ทุบพื้นครับทำทุกวิถีทางครับซอมบี้หินยักษ์คราวนี้ก็เป็นสเปียร์ตอนซอมบี้อยู่ตรงนั้นสองคนนะถ้าพี่อาร์มจำอ่าไม่ใช่จำไม่ผิดถ้าพี่อาร์มเห็นไม่ผิดเออนั่นแหละตีกระเด็นกลับหลังกันไปเหลือหนึ่งคนแล้วซอมบี้สเปียร์ตอนหนึ่งแล้วก็ผีคลานหนึ่งนะครับ วัดหน้ามันโอเค โอเคอะไรมันหวดไม่ถึงเออนั่นแหละเรียบร้อยคืนที่สามร้อยโอเคครับคราวนี้เรามีซอสวาดแปดนะครับแล้วก็ซอมบี้เอ้ยไม่ใช่มีสเปียร์ตอนสาม เอาซอสวาดรับศึกก็ได้ครับเพราะว่าหลังๆนี้โดนโจมตีไม่กี่ทีก็ตายไม่ว่าจะเป็นสเปียร์ตอนหรือซอสวาดก็คงไม่ต่างกันละครับณจุดๆนี้ดูแลขาของไคไรเดอร์เอาไว้ โอเคขึ้นมาแล้วครับ ผุดขึ้นมาคือปลอดภัยละ เฮ้ยฝั่งเขามีเดทเฮ้ยมีซอมบี้ skeleton มาสองเองเหรอ จริงหรือเปล่าครับ คืนที่สามร้อยครับ นั่นไงมากันเพียบเลยครับ มันจะมามีกันแค่สองตัวได้ไงครับผม ขนาดเราตีสองร้อยเก้าสิบสอง damage นะครับ ทั้งฝั่งเจ้าซอมบี้ skeleton ของเขานี่ยังไม่สะดุ้งสะเทือนเลยนะ เลือดแทบไม่ลด แต่ตอนนี้นายจะได้เจอกับคลื่นผีผุด อย่าบอกนะคืนที่สามร้อยคือซอมบี้ skeleton ล้วนๆเนี่ย ผิดหวังนะ เอาตรงๆ อย่า อย่าเป็นอย่างนั้น พี่ยามว่าจริง พี่ยามว่าพี่ยามพี่ยามว่าผิดหวังแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ ซอมบี้ skeleton ล้วนๆแน่นอนครับ คืนที่สามร้อย เฮ้ย เราก็นึกว่าจะมีคนยักษ์ยี่สิบตัวอะไรอย่างงี้ คนยักษ์ยี่สิบตัวก็โหดไป ตีกันโจจ้าโบบามากครับ ดูเลข damage ขึ้นไม่รู้ใครทำอะไรกับใคร มันสีแดงกันไปหมดครับ สองร้อยเก้าสิบสอง ก็คือเลขโจมตีเรา ห้าร้อยแปดสิบห้า ก็คือโจมตีจากข้างหลังนะครับ โอเค ยันกันหน้าบ้านแล้ว แล้วก็หัวหน้าเขาโบะ ยังไม่ตายครับ เห็นก็ว่าตาย จัดไปเพื่อน ได้ตายสมใจแน่นอน คลื่นผีผุดทับซอมบี้ skeleton เอาละครับผมและนี่ก็คือไม่รู้จบตายคืนที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อในคืนที่สามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยสิบนั่นเอง เป้าหมายเราคือคืนที่สี่ร้อยโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy เล่นกันในโหมดไม่รู้จบตายต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม